เที่ยวฮาโลวีนยาวทั้งคลิปเลย
ตอนนั้น coffee ฮักกันเต็มเลย
สวัสดีค่ะพวกเราเป็น
Thank you อะไรวิวขมวด
สวัสดีค่ะบีเบลค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะคะ อาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาคมเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เอ้ยใช่ไหมใช่ไหมยี่สิบแปดไหมยี่สิบแปด ใช่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ แต่ว่าวันฮาโลวีนจริงๆคือวันที่ สามสิบเอ็ด มันก็จะเป็นวันธรรมดา ซึ่งเขาก็จะเริ่มเที่ยวกันตั้งแต่เอ่อวันนี้นะคะ ซึ่ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อะไรเงี้ย คลิปนี้เบลก็จะพาแบบเที่ยวฮาโลวีนยาวทั้งคลิปเลย ตอนแรกเบลไม่คิดว่าเขาจะเที่ยวกันแบบทั้งๆที่ยังไม่ฮาโลวีน แต่ว่ามันเป็นแบบวันหยุดที่ใกล้ฮาโลวีนอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มเที่ยวกันแล้วนะคะ เบลก็เลยแบบว่ามีชุดเตรียมไว้แค่ชุดหนึ่งนะคะ เป็นชุดเซอร์ไพรส์ก็คือจะแต่งเป็นแก๊งนั่นเอง แต่งกับแก๊งเพื่อน แต่ก็ยังจูๆไว้ก่อนว่าเราจะแต่งเป็นอะไร แต่ว่าที่เหลือก็คือเราจะ adapt กันนะคะ ซึ่งวันนี้เบลก็คิดว่าจะแต่งเป็นแม่มดนะคะ ก็ makeup เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาแต่งลายให้มันดูแบบมีความแม่มดขึ้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอออกไปซื้อ prop ก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ ทุกคนเราซื้อ prop แล้ว แล้วเราก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ ref ของเราก็คือพระจันทร์คว่ำบนหัว แต่ง feel feel นี้ เธอวาดเป็น
เธอเชื่อฝีมือฉันปะล่ะ
เธอวาดรูปสวยปะ
ก็สวยอยู่
ขอดูรูปที่เคยวาด
โอ้ยตอนประถมฉันไปประกวดนะเว้ยเป็นตัวแทนโรงเรียน
ได้รางวัลได้รางวัลปะ
ได้ที่สอง แต่เป็นของแบบระดับจังหวัดอะ
อุ้ย
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่เคยรับวาดรูปอีกเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่ชอบ แบบเป็นคนที่แบบเริ่มวาดแต่ว่าไม่เคยจบสักทีอะเพราะขี้เกียจ
แล้วพระจันทร์จะจบปะ
<laughs> แต่ขอดูเล็บหน่อย อ๋อแบบ อือหือยากอยู่นะ
วิธีค่อนข้างตลกนะคะ แต่จะใช้ได้จริง
ครับ
อ๋อ กดให้เป็นร้อย อมดิกเลยเห็นปะ
จะเอาใหญ่กว่านี้หรือว่า
เอาประมาณนี้แหละ ไอ้เหี้ยกูเลย ได้แล้วเหรอ เฮ้ย ได้ แซงเกล คอจะหักกับพระจันทร์อันเดียว แล้วยังไงต่อ แล้วก็ติดเพชรเลย นี่ เฮ้ย อันนี้แหละ ไปเข้าไป อันนี้ไม่ใช่สอนนะคะ อันนี้คือทำให้ดูเฉยๆ ดูสภาพเราทำ
ไหนโอ้ยมันติดไปปะเอาให้มันต่ำลงนิดนึงปะ
เธอ เธอมันติดแน่นเลยอ่ะ ชิบหายแล้วกู ไม่เป็นไรหรอก กลับมาแล้วนะคะ อันนี้ไปติดเพิ่มมาแล้วนะคะตรงนี้ ว่าอะไรต่อว่าอะไรต่อ เนี่ย อย่างเงี้ยสวย ฉันทำได้ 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 เข้ากันไหม ฉันเริ่มเป็นแม่มดขึ้นยัง ทุกคนคะเบลก็ใส่สร้อยมานะคะ เป็นสร้อยสีดำ แล้วก็ใส่เดรสมาแล้ว แต่ว่ายังไม่โชว์ให้ดูเพราะว่ามันยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้เป็นหมวกนะคะ ที่เบลซื้อมาจากไดโซราคา สองพัน วอน จะติดตรงนี้ อุ๊ย แล้วจะมีคนลูบหัวเราได้ไหมอะ ถ้าเราติดตรงนี้
เกิน
<laughs> จบเสร็จอันนี้ finish look และนี่คือชุดเราที่ใส่ไม่ได้
ใส่อยู่ปะ
ใส่ริบบิ้นผูกข้างหลังนะคะ
น่ารัก
เอาเข็มกลัดมากัด อันนี้ผูกกับตรงนี้ เพราะว่าเราใส่ไม่ได้นะคะ ชุดเวียดนาม
เล็กมากค่ะว่า
แรงมาก จะบอกว่าเป็นวันฮาโลวีนที่ adapt ที่สุดในชีวิตแล้ว ทุกคน adapt หมด
เออคนในไดโซงงแล้วอ่ะ เซตเด็กน้อย
งง งงแล้วล่ะค่ะ
ห้าพัน วอน
ห้าพันวอน
เด็กอายุ ยี่สิบสี่ คนนี้ใส่ได้
น่ารัก หมวกไดโซเสื้อ เดรส เอลโซ อันนี้ซื้อที่เอ่อฮงแดมีเต็นท์มาขายนะคะ
ริบบิ้นริบบิ้นริบบิ้นโชว์หลังก่อน
อีอี ริบบิ้นริบบิ้นซื้อจาก Shopee นะคะ อีอี
ไดโซเป็นเซตกับกระโปรง ห้าพัน วอนอวดสุดๆน่ารักแล้วก็มีหางด้วยทุกคนเห็นปะโยกี้ไม้หางแล้วก็เสื้อไอ้นั่นอ่ะที่ส่งให้อ่ะ Simple อะไรวะ
Simple Day เหรอ
เออล่ะอันนี้ ไอ จี Simple Day นะคะริบบิ้นเป็นริบบิ้นแบบริบบิ้นนักเรียนอ่ะแล้วก็ผูกคอเป็นแบบแมวเหมียว หมดแล้วอีอี
หัวจากไดโซสร้อยจากพี่ข้างบ้านต่างหูจากพี่ข้างบ้านเอ่อเสื้อยืมน้องมากางเกง ไอ จีค่ะ
มีของตัวเองอยู่เนาะ
มีของได้อยู่นะ
เดรสของบีเบลสร้อยคอของบีเบลกำไลจากฮาเมนสโตร์หัวของไดโซไทยของโกจุนยิมเด연락주세요
เย้
เย้
ธีมสีดำแต่ว่าตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันนะคะไม่มีโอเคออกเดินทาง let's go
จ้า
ทุกคนตอนนี้เราออกจากบ้านมาแล้ว อุ้ย
ทีมงานคุณภาพ
ดูเป็นคนแบบ
ดาราร้อย
วันแต่ละวันโอ้โหออกมาแล้วนะคะ คนถือไฟ
คนถือไฟค่ะ
อ๋ออยู่ข้างหลังเอาเปิดข้างหลังด้วย ตายแล้ว
ก็คือตอนนี้เป็นเวลา
สี่ทุ่ม
แต่เรานัดกันตอน
สองทุ่มนะคะก็อย่างเงี้ยแหละเวลาผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฮงแดสรุปไปฮงแดใช่ปะโอเคเราจะไปฮงแดกันนะคะทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไง คนก็แต่ง
คนแต่งเยอะอยู่เนี่ยสี่คนน่ะ
สี่คนแน่อ้าวพี่เขากั้นกั้นเยอะขึ้น เพื่อความ
ก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็เมื่อกี้เหมือนแบบเห็นมีรถ เก้าหนึ่งหนึ่งบ้านที่เขามา standby รอ
ใช่ standby รอหมดเลย
เหมือนมีการ์ดเขาจับคู่เดินเพื่อจะเพื่อที่จะดูว่าแบบตรงไหนคนเยอะเกินไปหรือเปล่าตลอดเวลาด้วย เดิน survey
ถือว่าเป็นการปรับตัวที่ดีเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
คนเยอะมากๆ เราไปกินข้าวค่ะหิวข้าว
ไปร้านไหน ดูตะกร้าตะกร้าเธอตะกร้า
ของจริงปะ
เชี่ยคนคิมจองอึนเขามีแบบว่าปฐมพยาบาลเป็นจุดๆเลยนะคะที่ฮงแด สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะ ที่เราจะออกไปเที่ยวฮาโลวีนกัน ก็เมื่อวานนะคะที่ไปฮงแดมาเนี่ย ก็รู้สึกว่าคนแต่งตัวค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงดึกแล้วก็แต่งตัวเหมือนไม่หนาวกันเลยแบบสุดยอดมาก แล้วก็คาดว่าวันนี้คนน่าจะไปฮงแดเยอะมากๆนะคะ ในเน็ตบอกเขาบอกว่าอาจจะไปฮงแดกัน เจ็ดหมื่น คนเลยก็เป็นได้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ส่วนใหญ่เขาก็จะเที่ยวกันวันเสาร์แบบเยอะมากๆนะคะ แต่วันนี้นะคะเบลไม่ได้จะไปฮงแดเนาะเดี๋ยวเบลก็จะไปแบบว่าไปเที่ยวที่มีแสงสีเสียงนะคะ ก็เมื่อวานไปฮงแดแล้ว แต่ส่วนตัวนะคะที่เบลไม่ค่อยชอบฮงแดเพราะว่าหนึ่งเออคลับที่นั่นค่อนข้างที่จะแบบว่า สูบบุหรี่กันหนักมากแล้วก็แทบทุกผับจะสูบบุหรี่นะคะเบลก็เลยแบบว่าไม่ค่อยชอบดมอ่ะก็เลยเลือกที่จะไปที่ที่แบบว่าเขาไม่สูบบุหรี่ข้างในกันนะคะอย่างวันนี้นะคะเราก็จะแต่งตัวเป็นชุดนักเรียนไทยนะคะวันนี้ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้แต่งแบบดูแบบดู ghost มากดูแบบน่ากลัวนะคะหรือว่าแบบแต่งอะไรเยอะบนหน้าเท่าไหร่จะเน้นเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักใสๆแบบนักเรียนไทยคือหน้าเบลก็แอบแบบแอบเต็มอ่ะเพราะเมื่อเช้าเบลไปถ่ายรูปรับปริญญามานะคะคิดว่าจะแต้มๆลงพื้นหน่อยนะคะ ลงลงเบา ทับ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 แต่จริงๆตอนนี้แก้มก็แดงแล้วอะแต่ขออีกนิดนึงแล้วกัน เบลคิดอยู่ว่าอยากจะติดเพชรตรงจมูกนะคะ แป๊บเดียวเพื่อนมาแล้วเปลี่ยนชุดมาแล้ว
ไอ้นี่ไม่ได้โรงเรียน
หรือฉันจะมัดเก็บ
เป็น feel แบบเลิกเรียนแล้วก็มานั่งอยู่ห้องเพื่อนก็ได้นะ
หรือฉันจะมัดอย่างนี้ดี จริงๆฉันก็ถักได้ของเธอไม่ใช่ก้างปลาเนี่ยเปียปกติ
ไม่ใช่ก้างปลาเป็นเปียสาม
งั้นฉันเปียสามด้วย
จริงเปีย
เฮ้ยฉันรู้แล้วใครผิดระเบียบที่สุดไอรีน
ทำไมอ่ะ
เออผมสี
โอ๊ย ก็นิดหนึ่งปะ
อีฮอริมชี
ยอริมิดา
อีรินช
ไป
ี
ห้องปกครองภาษาเกาหลีคือ
ไม่ได้เรียนโรงเรียนเกาหลี
เธอ
ฉันมีกิฟต์สีชมพูด้วยติดแล้วจะดูแบบ
กี้มันเป็นสกอยเปรียบกับผู้บ่อยผู้พาบิสกัต นี่โอเค
น่ารักอ่ะเธอ นี่นะคะ อีอายองชื่อเกาหลีของเรา
นี่นะคะอุ้ยโอดิจังเซรินแซจัง
นี่ อายองมาจากอายานะคะให้ให้พี่ตั้งให้
อายาบาริน
อายาวารินเฮ้ยเฮ้ยมันหักก้างปลาได้อ่ะ
ถักเองเหรอ
ก็ฉันบอกว่าฉันถักได้ นี่ถักเองนะคะเมื่อตะกี้ไม่ถึงห้านาที
ทุกคนดู
จริงเร็วมากคือหันหลังแบบเดียว
หุย
คือเทคนิคเด็กดื้อสุดๆอะที่ดึงให้ผมป่องๆอะแบบสมัยนั้น
จริงแบบมาต้องหัวป่องอ่ะเออ
มันต้องแบบว่าดึงดึง ฟิเชฟิเช
ปิเจปิเจ
น้องจิตย้อนรักทูเซโอ 안 녕 하 세 요
안 녕 하 세 요
아, 안녕하세요?
เราก็ทำอย่างนี้
안녕하세 요.
안 녕 하 세 요
안녕 하 세요 짱세린입니다
이하영입니다.
이화린입니다. 이묘입니다.
เย้
예.
Trick or treat ค่ะทุกค
เย้วันนี้เราเป็นนักเรียนไทยในเกาหลีนะคะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปชื่อ
น
ชื่อชื่อกรุ๊ปอะไร
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรเดีย
โฟแองจี้หรอ
อันนี้มันซามบ้าจัดจาดีดาแก๊งผู้ประสบภัยเกาหลี
มันซ้ำ <laughs> วันนี้เรามา
แกงแกงลูกเห็บ
แก๊งลูกเห็บเออ
แก๊งลูกเห็บ
โอเค
น่ารักเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราแก๊ง
เราแกง
แก๊งลูกเห็บ
ลูกเห็บ
ลูกเห็บ
ค่ะ
ถ้าใครงงก็คือไปดูคลิปเก่านะคะ
เออต้องรอดูคลิปนะคะ
อุ้ยอยากดูแล้วว่าเธอเมื่อไหร่จะได้ดูอ่ะ
เธอฉันว่ามันตลกแน่ๆเลยแก๊งลูกเห็บ
ฉันว่ามันต้องตลกมาก โอเคอย่าลืมย้อนไปดูคลิปที่พวกเราผ่านมรสุมเป็นผู้ประสบภัยที่เกาะนามินะคะทุกคน
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปโชว์ตัว แก๊งลูกเห็บให้
ที่ไหน
คนเกาหลีดูกันนะคะ
เย้
หัวหน้าห้องค่ะ ตัวจี๊ดค่ะ ชอบผู้ชายค่ะ
ตัวจิ๋วค่ะ
มาช้อปปิ้งถุงเท้าเพราะไม่มี
เด็กนักเรียนเหมือนแบบเพิ่งลุยฝนมา <laughs> แบบ
จริง เราเกือบจะพร้อมแล้วแต่อีกนิดนึง เปลี่ยนแล้วนะคะ
นั่ง เอ็มอาร์
ดู
ที ไปโรงเรียนค่ะ
ไม่มีนาทีไปโรงเรียนค่ะ ตัวแสบ
สายแล้วเธอ
อุ้ยตัวแสบ
เราต้องรีบไป
อุ้ยน่ารักอะเธอมันดูน่ารักมากเลยอะ
นี่ภาพหนึ่งแล้วเนี่ย ภาพเดียวค่ะจ้า
ตอนนี้เรากำลังไปอากุจองโรดิโอนะคะ เมื่อกี้มีผู้ชายมาขอไอจีด้วย
ก็เรามันแซ่บ
เพราะเราคือแก๊งลูกแถบ จริงๆไม่อยากโดดเรียนออกมาเลย แต่ว่าพี่บอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเจอรักแท้
ก่อนจะเจอรักแท้เราต้องไม่แข็งตายเพราะว่าไซซีกับบีเบลคือมาตัวปิวมาก
จริงสองคนนั้นก็คือมีเสื้อมีแจ็คเก็ตเรียบร้อยนะคะ เราต้อง
ใส่
active energy เยอะๆ เราจะได้
ไม่ใช่เพราะนี่เราเป็นคนที่นี่อยู่แล้วมันก็เลยแบบสบาย
เออ ใช่ ใช่ จริงๆแล้วเราแบบว่าแค่ไปเที่ยวประเทศไทยชั่วคราวค่ะ
กี่ปีนะ ยี่สิบกว่าปี
เที่ยวนานไปหน่อย
ทุกคน
คือมีแต่คนมองเราเขางงว่า
คนมองเยอะมากทั้งซอย
outfit อะไรคะ
เขาอาจจะมองว่าเราสวยก็ได้
นั่นน่ะสิ มาร้านอาหารนะคะ ร้านนั่งชิลแหละ Yeah เราตั้งใจคุณภาพ ทุกคนคะก็วันนี้นะคะเป็นวันที่เป็นวันฮาโลวีนจริงๆ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนั่นเองนะคะ เออใช่วันนี้เราจะแต่งชุดนักเรียนอีกเพราะวันนั้นรู้สึกว่ายังไม่ได้โชว์ความเป็นชุดนักเรียนเท่าไหร่ วันนี้นะคะเบลกับเพื่อนเนี่ยก็จะไปย่านฮงแดกันนะคะ แต่วันนี้คิดว่าน่าจะมีแค่เบลไซซีแล้วก็พี่นินิวแล้วก็อาจจะมีพี่เอ็ดดี้มาด้วยนะคะใส่เป็นชุดนักเรียนเอ่อส่วนไอรีนน่าจะไม่ได้มานะคะ วันนี้เบลคิดว่าเบลจะแต่งแบบไม่ใส่โบนะคะ เป็นแบบแซบๆ เดี๋ยวเบลจะออกไปหาไซซีนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปฮงแดพร้อมกัน ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะแต่งกันเยอะไหม เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันธรรมดานะคะ แต่ว่ามันเป็นฮาโลวีน ก็มารอดูกันว่าคนจะเยอะไหม เพราะว่าเราไปฮงแดเนาะ ก็คือเหมือนถ้าเทียบเนี่ย เหมือนตอนนี้เขาจะย้ายมาจัดฮงแด แล้วก็ไม่ได้จัดอีทวอน เพราะว่าอีทวอนซอยมันค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าฮงแดเนี่ยเป็น walking street ของฮาโลวีนนั่นเอง ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เราออกกันมาแล้วนะคะ
เป็นนักเรียนแต่ว่า
วันที่สอง
เปลี่ยนลุค
เปลี่ยนลุค
อันจ้า และ
อ๋อ
นี่หัวหน้าห้องก็เต็มอยู่
หัวหน้าห้องดูแซ่บขึ้นนะแต้มขึ้นนะวันนี้หัวหน้าห้องไม่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้วันฮาโลวีนละ แต่ว่ายังไม่เห็นใครแต่งเลย
เรา น่าน่าดิเห็นคนเขาใส่หัวกันน่ะแต่เขา
แต่ว่าไม่มีใครแต่งชุดอ่ะ
เขาเขาไม่ใส่เยอะเท่าเราอ่ะเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังไปหาพี่เอ็ดดี้กับไอรีนนะคะ
ว่าโอ้มีคนแต่งอยู่มีคนขอถ่ายรูปด้วย
อุ้ยคนแต่งแล้ว สไปเดอร์แมน เขาคือสไปเดอร์แมนอ้าวเขาไม่ใช่สไปเดอร์แมน
안녕하세요
อันยาเซโย
โอ้ยอยากได้ฉัน
ไม่ใช่ละ มีครูนะคะวันนี้ไอรีนรับบทเป็นครู อีดี
วันนี้เป็น
ซันเป็นนีมอุ้ย
จะไปสอบเอนทรานซ์
น่ารักมากเลยพวกเราคนแต่งเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวเขาจะขอถ่ายรูปตลอดทางเลยนะรู้ปะ
ไม่เป็นไรเรามันดารา เมื่อกี้มีคนบอกว่าเราใส่ชุดอะไรด้วยนะคะเราก็บอก
เขาถามว่านี่คือชุดอะไร แต่งเป็นอะไร
เราก็บอกว่าชุดนักเรียนไทยนะคะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อุ้ย
ทัน
แก๊งนี้น่ารักอ่ะ นี่สวยอ่ะ เรามากินไก่นะคะ
จะโดนลิขสิทธิ์ปะ
ไม่ได้ยินหรอไม่ได้ยินหรอไม่ได้ยินหรอไม่
잘 먹겠습니다
ใจมากแกสมิตา
อะไรริ้วขมวด คือเราสองคนอะเหมือนกันตรงที่เวลากินของอะไรแบบนี้ อร่อยมาก อย่างนี้ ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำชุดด้วยกัน ชื่อคอนเทนต์ว่า
เออคิวขมวด
อร่อยริ้วขมวด
เราออกมาจากร้านไก่แล้วนะคะกำลังจะไปโชว์ตัว เราก็คงจะเดินเดินโชว์ตัวไปเรื่อยๆนะที่แห่งนี้นะคะ
선생 님
ต้องเข้าห้องห้องปกครองนะคะ
이 친구
เป็น
머리이에요. 선 생님
ยิโย
ภูมิใจค่ะ อันยาง
เฮ้ย
สำหรับใครที่มาฮงแดมารับได้นะคะ
อุ้ย นี่รูปครบเลยนะคะ แต่ไม่มีลายเซ็นค่ะ
แจกค่ะ อยากได้เจอกัน
เนี่ย
น่ารักมากเลย
เฮ้ยคนอันนี้หมาจริงเขาบอกว่าเป็นหมาจริง
บีเบล โอ้ย free hug free hug free hug ตรงนู้นเขา free hug กันเต็มเลย ไปปะ
ไปก่อนกับฉันหน่อยเดียลี
ไปไหม free hug
เนี่ยเอ๊ะแต่ชีบอกได้กินโอ้ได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 ้เกียร์พีเกียร์พีเพิ่มมาถ่ายเชลลีเดอร์เขาเมื่อกี้เราถ่ายไม่ทันเราเลยขอดูอีกนะคะ
คนไทยอ่ะคนไทยอ่ะ
ว้าวว้าว
อันเนี้ยอันอันเนี้ย
อันเนี้ย
พี่ไอรินไม่สะทกสะท้านเลย
ว้าว
เย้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 
เราจะทำทำคอนเทนต์หัวใจอย่างนี้นะคะ
เหรอ เย้
Hello.
เอ้ thank you. อุ้ยโอ้ยเย้ thank you thank you
สามอัน 감사합니다. ว้าวว้าว
บีเบลเป็นตากล้องแล้ว โอ้โอ้
เย้귀여워. 감사합니다. เย้
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่เขาให้ขนมเหรอ
โอ้กดแล้วนะ
เย้เย้드디어 하트 하트.
저승명부.
저승명부. If I shoot dead, then what? You will kill me?
ได้แล้ว여기 하트. 감사합니다.
할 수 있어.
아, 하지 마.
어떡해. 아, 아,
안녕.
아니 표정 보여줬나? 你好。你好。啊。你好。可爱可爱。
하트 하트. 와.
That's mean? Uh, okay.
와, 오.
Thank you.
Happy Halloween. Yeah.
ว้า Yeah.
什么呀？这什么呀？拍照。我可以跟你拍照吗？哦，
可以。นี่ไอดอลไอดอลหนุ่มไอดอลจีนะคะ
ขวัญใจเด็กปะอีเออ
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back.